สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆมื้อนี้เขามาป้าพี่น้องผู้สมจะพาเขาไปในเจดีย์ไป ไปไหว้พระจ้า คนกำลังหลายจ้าพี่น้องคนกำลังหลาย คนก็มาเรื่อยๆจ้า นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ ใช่ไหม
ไหนไหน ไหนพี่หนูอ่ะ
เขา หุ่นพี่นุ้ย
ไหน
นู่นนู่นถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น ไหว้ตรงนี้ก่อน ใช่ไหม ผู้คนกลับกับมีเหรอเด้อจ้าพี่น้อง ถามถามเขาด้วย
เอาไหว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ไม่รู้พี่ไม่รู้ถาม
เราต้องไหว้เปิดทางตรงนี้ก่อนนะ อ๋อก็
อ๋อไปไหว้ข้างในก่อนมา
ไปไหว้ข้างในก่อนแล้วก็เข้า
ป้าพี่น้องบัดนี้เขาไปในโบสถ์ไอ้เขาไปในเจดีย์จ้าพี่น้อง
พี่ทำไมไม่ให้เห็นหน้าหนูเมื่อเห็นแต่ต้นไม้เนี่ยนะ
พี่กลัวไม่ให้ติดไง
ก็หนูก็หนูก็สวยอะนะหนูก็มาด้วยกันน่ะ เชิญมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะที่วัดตะโกหลวงพ่อรวยค่ะสาธุบุญด้วยกันนะคะวันนี้
จ้าคนสวยน้องหลายคนสวยนะคะ ป้าพี่น้องบัดนี้ยายสมสิพาเขาไปเจดีย์จ้า
ไปถ่ายแต่คลิปเก็บค่ารถหลายเด้อเอื้อย ไปถ่ายมาถ่ายแต่คลิปไปเก็บค่ารถหลายก็มูเด้อเอื้อย
ว่าเป็นหยังล่ะเอ้ยว่าเป็นหยังเอ้ย
มาถ่ายคลิปจนกลุ่มเลยจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
ไอ้น้องน้องหนูนาคนสวยจ้า
พายายส้มมาทำบุญถ่ายแต่คลิปเด้อพี่น้องเดี๋ยวเก็บค่ารถหลายก็มูนั่น
จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันนะจ้าเดี๋ยวเขาไปในเจดีย์ได้จ้าพี่น้อง